เต็มแล้วไหม เต็มแล้วไหม ฮะ ก็ต้องมาตามเราเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้
แต่ฉันอยากรู้คือว่าแบบแกเอาหากันคือเขา เรามาค่ายเองนี่รถที่ที่ไม่ออกมาไหวไหม การนกตัวไหนที่เรือน้อย
ช่องหกเราเดียวกวางน้อยไม่ต้องห่วง กวางเร็วนะ
เวลาโอ้
เพื่อนข้างไอ้ทำไม
โอ้สวัสดีครับ ครับคลิปนี้มาวิ่งหินทำถนนครับ ก็หลายเที่ยวอยู่นะครับ ตอนนี้รถมา4 คันครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับเสียการนะครับ ที่ให้มาร่วมวิ่งนะครับ เป็นงานเขาอีกแล้วครับ มาร่วมครับมาร่วม รถแมคโครก็เราใช้ PC 120รุ่นหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ไม่ใช่กำนันขับนะครับ กำนันโปเกมอนไปกับ130นะครับ PC 130อยู่ที่ลานไม้ครับ กำนันโปเกมอนไปคีบไม้ยางครับช่วงนี้ ทีนี้ก็ได้คนขับใหม่มาครับ คันแรกขึ้นไปแล้วครับ บ่อนี้ก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ ไปครับคันที่สองครับ คันนี้เป็นฟูโซ่ครับ ฟูโซ่คลัก นี่ฟูโซ่107นะครับ170ครับ ไปครับขึ้นทีละคัน เดี๋ยวผมก็ตามหลังไปครับ ไปดูวิวด้านบนครับไม่มานานครับ ขึ้นหัวลอยลงหัวปักครับ แท็กเตอร์กวาดเยอะ อันนี้เป็น PC 120รุ่นหนึ่งครับ อันนี้กำนันขับนะครับเมื่อก่อนกำนันโปเกมอนครับ ตอนนี้กำนันไปกับ PC 130ครับคีบไม้ยางครับ คิวแรกเป็นของฮีโน่ครับ ไอติก195ครับฮีโน่ปีกนกครับ รถมา5 คันนะครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งยังไม่มาครับตอนนี้มาอยู่4ครับ
เดี๋ยวถ้ามีหาเรื่องครับ
ตัก15 บุ้งกี๋ครับ <laughs> นายหัวสั่ง 14 บุ้งกี๋ครับ แต่ว่าเราแถมครับแถมอีกหนึ่งบุ้งกี๋ครับเป็น15ครับ วิ่งงานเที่ยวครับแต่ว่าเราใส่15บุ้งกี๋ครับ นี่ทางลงครับทางลง เดี๋ยวตัดลงถึงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนีโน่195ครับปีกนกเหมือนกันครับ หยีนี่ไปเลยครับผม <laughs> คนกลับที่จังหวัดตรังนะพี่น้อง ถ้าไม่ได้100 โลก็ไม่ค่อยรับกันนะครับ <laughs> เนี่ยเขาไม่ค่อยรับกันนะไม่ได้100 โลครับ ดำใส่ได้เกือบ30 ปุ้งกีครับ ใส่ไปเลยครับ
เราไปใต้เราไปลง
หย่อนแรง เดี๋ยวหนูก็ว่านี่ว่างั้นเราต้องมัน
ที่ว่าเรารีเลยนะ
เท่ใจเล่นเด้อกว่านั้นเนี่ยเท่ใจมาจากอันนี้107
ลงเล่าลงไปเลย
มันนักกันเดี๋ยวว่า มันขึ้นคุกกันมันไม่ขึ้นคุกกันลงไปไหนมันเนียนเรียบร้อย
เที่ยวลงไป
บอกกับต้องไอ้ทิป ว่างั้น
10 โล
10 โล ขึ้นได้ว่างั้นต้องไอ้ทิป รถเร่งมาหมากมันไม่ไกลมีที่วันเต็มที่กันโบ้ เพราะ6เมกา3 2เมกาเนี่ยต้องไอ้เจ็ดอะไรว่างั้น3 2รุๆเด็กกา พอตัวไม่มันไม่ออกมาที่
ตกมากวะ
ตัวหน้าบลังเลย ลงไงโลนึงโลนึงรอดมาเลยนี่ห้ามเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งเล็กละ ลุงกวนนั้นยามเล็กยำทีเดียวนะเล็กลงเรื่อยๆเล็กจี้เล็กจี้มันแต่ลุ่มกันแต่ว่า ตอนเล็กทีเดียวนะไม่ใช่เรื่องก็อยู่ลื่น
มันคุยเลยใช่ไหม
ปีมาเลย ต้องเหยียบร้อยเหยียบร้อย ตรงนี้วุดไม่ได้เลยเจ๊เลย ทำไมอะนาวเดี๋ยวไปรุน
เอาละปีผมก็
ผมกับเด็ก เกี่ที่ปีเดี๋ยวผมกับเรา
ที่ปี แล้วน้อยเรามาทำเลยอายุเท่าเลย
วันผมได้แบบกี้กับผมมานี่เลย อายุ20
วิ่งรถเลย
มัน
เก้าคนไหม
เอาเลยเอาเลย ต่อไปเป็นคิวฟูโซ่ครับ ฟูโซ่107ครับ ฟิโซ่ฟิโซ่ ได้แล้วครับ คันนี้เป็นยาง 8.25 หน้าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ หน้ากว้างนะครับ เบนซ์ครับเบนซ์ พูดถึงก็วิ่งดีเหมือนกันครับ หลังถนนนี่วิ่งสุดเบอร์เลยครับ15 บุงกีนะครับ15 บุงกีก็ยังไม่เต็มนะครับ ดัมคันนี้มันยาว4 เมตรนะครับ กว้างประมาณ2 เมตร โอ้คนขับว่าคนขับแมคโครไม่พอบอกใส่ได้อีก วิ่งงานเที่ยวครับงานเที่ยว บริษัทนี้พร้อมจะหนักจะเต็มครับ ครับ15 บุงกีครับ ยังใส่ได้อีกเยอะครับ ช้าๆมือจะสั่นนะครับ คันนี้ดั้มเล็กกว่าเพื่อนครับ ดั้มเล็กนะครับ เครื่องใหญ่แต่ดั้มเล็ก ทำดั้มใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวใส่เยอะ <laughs> แต่ว่าหนักกว่าเพื่อนนะครับ น้ำหนัก คันนี้น้ำหนัก 7 ตันนะครับ เพราะว่าใส่ขวาข้างกันครบนะครับ รั้วนะครับ น้ำหนัก 7 ตันนิดๆ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6 ตัน 7 นะครับ น้ำหนักจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ